อ่ะนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปเมื่อสักครู่นะครับเนาะก็คือในเรื่องของหลักการสำคัญของการเขียนโครงงานอาชีพนะครับเนาะอาครูลืมบอกไปนะครับเนาะว่าเนื้อหาในรายวิชาการงานอาชีพเพิ่มเติมเนี่ยเราไม่มีหนังสือเรียนเราจำเป็นที่จะต้องจดบันทึกเนื้อหานะครับเนาะลงในสมุดการงานอาชีพนะครับเราก็จดตามที่คุณครูเน้นย้ำไปในแต่ละรอบไปนะครับเนาะคลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้นักเรียนก็จดลงในสมุดการงานอาชีพนะครับเนาะใช้สมุดการงานอาชีพด้านหลังนะครับเนาะต่อเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่เราเรียนในเทอมที่แล้วนะครับเนาะมาดูหลักการสำคัญของการเขียนโครงงานอาชีพนะฮะหลักๆเลยเนี่ยคุณครูจะเน้นอยู่ที่ห้าข้อนักเรียนก็จดตามที่คุณครูไฮไลท์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะข้อที่หนึ่งเลยเขาบอกว่า ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มจริงๆแล้วมันเป็นงานกลุ่มนะลูกนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้คือเราโควิดอ่ะนะครับเนาะเราก็อาจจะต้องจำเป็นที่ต้องเป็นงานเดี่ยวนะครับไปก่อนนะครับเนาะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับเนาะ มีสิทธิ์ที่จะเลือกในการที่จะทำโครงงานอาชีพอะไรก็ได้ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะให้ทำแค่หนึ่งโครงงานหรือมากกว่านั้นก็ได้ตามความถนัดและความสนใจอันที่หนึ่งนะคือนักเรียนสามารถที่จะตัดสินใจเลยว่านักเรียนจะทำอะไรอย่างก็ได้อย่างปีที่แล้วเนี่ยคุณครูกำหนดครูกำหนดแค่กรอบกว้างๆว่าทำอะไรก็ได้ที่เป็นของกิน เนี่ยบางคนก็ทำแซนด์วิชบราวนี่ เอ่ออะไรอะไรก็ได้อะแบบวุ้นเนี่ยวุ้นแฟนซีวุ้นสามสีคืออะไรก็ได้เป็นของกินคุณครูแค่อยากจะให้นักเรียนเนี่ย ได้เรียนรู้กระบวนการของการทำโครงงานอาชีพเฉยๆว่ามันต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับเนาะต่อมาหลักการข้อที่สองเขาบอกว่านักเรียนในห้องเดียวกันเนี่ย ก็ควรจะเลือกโครงงานอาชีพที่มีความแตกต่างกัน ทำไมเอ่ยถ้ามันเหมือนกันแสดงว่าเอ๊ะ หรือว่าเราลอกกันเอ่ยหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณครูเนี่ยไม่ได้บอกว่านักเรียนจะลอกกันนะแต่ว่ามันจะเพิ่มความหลากหลายคือเวลาเรานำเสนอให้เพื่อนฟังอ่ะอย่างเช่นคนหนึ่งทำวุ้นมันวุ้นมันทำยังไงคนหนึ่งทำบราวนี่บราวนี่ทำยังไงคนหนึ่งทำแซนด์วิชแซนด์วิชทำยังไงถ้าสมมติว่ามีห้าโครงงานแล้วแต่ละโครงงานเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนักเรียนที่อยู่ในห้องเนี่ยก็จะได้รับความรู้ในเรื่องของโครงงานอาชีพแบบห้าอย่างละแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะนำเอาความรู้ที่ได้เรียนรู้จากเพื่อนในห้องเนี่ยไปต่อยอดเป็นธุรกิจในอนาคตได้นะครับเนาะต่อมาข้อที่สามเขาบอกว่าให้คำนึงถึงทรัพยากรในท้องถิ่นคือให้อ้างอิงว่าในท้องถิ่นของเราเนี่ย มีอะไรบ้างที่สามารถที่จะนำมาทำเป็นโครงงานอาชีพได้เอามาทำเป็นขนมได้เอามาทำเป็นของที่เอาสามารถที่จะขายได้นะครับเนาะต่อมาข้อที่สี่นักเรียนนะครับสามารถที่จะนำทักษะการทำงานพื้นฐานหลากหลายนะฮะหลายประเภทเลยอาจจะเป็นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรเงี้ยนะครับเนาะมารวมกันไว้ในโครงงานประเภทเดียวเดียวประเภทเดียวกันได้เช่นเขาบอกว่าโครงงานปลูกกระเจี๊ยบ อ่ะปลูกกระเจี๊ยบก็คืออาจจะใช้ทักษะทางด้านการเกษตรมันก่อนนะเนาะแล้วก็เอามาทำเป็นน้ำก็คือเป็นคหกรรมอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็สามารถที่จะเอาทักษะหลายๆด้านเนี่ยมารวมกันในโครงงานของเราได้นะครับเนาะแล้วก็ข้อที่ห้าเขาบอกว่าในแต่ละโครงงาน อาจกำหนดคาบเวลาแตกต่างกันได้นะครับเนาะตามความยากง่ายของลักษณะงานอย่างที่ครูบอกว่าบางคนทำยากบางคนทำง่าย มันอยู่ที่การพิจารณาของนักเรียนเองว่านักเรียนจะเลือกทำโครงงานแบบไหนนะฮะง่ายต่อเรานะฮะหรือยากแต่ท้าทายมีความรู้มากขึ้นก็ได้นะครับเนาะข้อที่หกนะฮะคุณครูเนี่ยจะเป็นแค่คนที่ช่วยในเรื่องของด้านวิชาการเช่น นักเรียนอยากทำวุ้นนักเรียนไปหาสูตรมาก่อน และนักเรียนมาปรึกษาว่าสูตรนี้ทำได้ไหมดีหรือไม่ดีคุณครูก็จะช่วยในการชี้แนะว่ามันควรจะปรับลดตรงนี้นะเพิ่มตรงนี้นะอะไรเงี้ยนะครับเนาะไม่ใช่เปลี่ยนนะลูกถ้านักเรียนเลือกมาแล้วเนี่ยคุณครูบอกเคยเปลี่ยนครูจะบอกเปลี่ยนเลยเช่นนักเรียนจะอ่าคือแต่ครูอยากจะเน้นย้ำว่าเป็นอาชีพอะไรก็ได้ที่มันใกล้ตัวก่อนนะครับเนาะเพราะเราจะเน้นในเรื่องของทักษะการเขียนโครงโครงงานอาชีพนะครับเนาะนะฮะดังนั้นเป็นอะไรก็ได้ที่มันใกล้ตัวก่อนแล้วก็เทอมเนี้ยคุณครูจะไม่กำหนดเลยว่าอาจจะเป็นเป็นอะไรก็ได้เป็นของกินก็ได้จะทำเป็นของกินก็ได้อาจจะบางคนมีความรู้ความสามารถจะทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับเนาะตอนเนี้ยอ่าเราอาจจะยังไม่รู้คอนเซ็ปต์ว่าเอ๊ะเราต้องทำอะไรเอ่ยเอ๊ะทำอะไรดีอะไรเงี้ยนะครับเนาะคือทำอะไรก็ที่มันอยู่ที่บ้านนะลูก ที่ว่าคิดว่ามันจะเป็นอาชีพได้เช่น แม่วันนี้แม่ วันพรุ่งนี้แม่จะผัดกะเพรา เราจะลองทำข้าวกล่องข้าวข้าวกล่องขายข้าวกล่องขายจะทำโครงงานอาชีพข้าวกล่องผัดกะเพราอย่างนี้ก็ได้แล้วลูกคือไม่ต้องคิดแบบเวอร์วังอลังการขนาดนั้นคิดที่มัน ที่มันง่ายๆอยู่ที่บ้านอย่างเช่นแม่แม่เย็บผ้าแม่ตัดผ้าเราก็อาจจะคิดโครงงานอาชีพการทำกระเป๋าเงิน เนี่ยก็ทำได้แม่บางคนขายผัก นั่นก็ที่ตลาดเนี่ยเราอาจจะคิดโครงงานอาชีพบรรจุภัณฑ์จาก ธรรมชาติในการห่อผักเนี่ยก็คือคืออะไรก็ได้ที่มันมันใกล้ตัวลูกเพราะคุณครูอยากจะสอนในเรื่องของ กระบวนการก่อนเฉยๆนะครับเนาะถ้าเรามาโรงเรียนเนี่ยคุณครูอาจจะเน้น ให้มันใหญ่กว่านี้เพราะเราใกล้กันเนาะนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้คือเราไกลกันนะครับเนาะและอย่างที่บอกว่าคุณครูเนี่ยก็จะประเมินจากกระบวนการความรู้ความสามารถนะฮะจากผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนนะผลประสบความสำเร็จของนักเรียนอ่ะนะครับเนาะอันนี้ก็คือหลักสำคัญนะครับเนาะของการเขียนโครงงานอาชีพมีทั้งหมดเจ็ดข้อคุณครูสรุปมาประมาณห้าข้อที่สำคัญสำคัญนักเรียนก็จดบันทึกลงในสมุดการงานอาชีพด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่มีหนังสือเรียนบางคนบอกว่าทำไมต้องจดด้วยอ่ะ จดเพราะว่าจะได้รู้ลูกแล้วถึงกรรมหนึ่งคือต้องปิ๊กมาอ่านเนาะเพราะว่าอาจจะต้องเอาไปประกอบการทำโครงงานตัวอาจจะต้องเอาไปสอบตัวดังนั้นเราถ้าเราไม่จดเนี่ยมันไม่มันไม่มีหนังสือเรียนเนี่ยเราก็จะอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะครับเนาะเราจะจดแค่วิชาเพิ่มเติมนั่นแหละที่ต้องได้จดนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ มาเยอะนะเทอมนี้เนี่ยจดไม่เยอะเลยนะครับเนาะโอเคนะครับขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับเดี๋ยวมาพบกับคลิปต่อไปเลยนะครับ